มาครับ มาซอยเนี่ยครับ มื้อนี้ก็สิเป็นก้อยซอยเด้อครับมื้อนี้ ตอนนี้ง่ายน้อย เอาง่ายๆครับ มื้อนี้ง่าย อยากกินซอยครับ ก้อยซอยมันตอนนี้เลยนี่ครับ นี่ ต้องคมเลยครับก้อยซอยเนี่ย สิบ่ได้ตอนใหญ่เด้ ตอนเขียงน้อยครับมื้อนี้เขียงน้อย เขียงน้อยหากินครับ คู่กัน นี่ ก้อยซอย ตอนนี้ก็มาก็กะละมังอันใหญ่ครับ นี่กะละมังอันใหญ่ กะละมังเฮ็ดลาบใหญ่ โอ้ ครับ แป้ง เนี่ย โอ้ เนื้อไหมครับ งามขนาดครับ นี่ มีไหมเลย งัวเขาเจ้าก็มีขาเช้าขาแลงครับ ทางนี้ เขาเจ้าบ่ค่อยกินแบบว่าทางบ้านแบบบ้านเฮา เขาเจ้าก็กินแต่งัวเช้าจั่งซี้ครับ ทางนี้เขาเจ้ากินมันเหมือนเนาะครับ มีร้านอาหารหยังเขาเจ้าก็เลยเชือดงัวเช้าแลงครับ หากินบ่ยากครับเนี่ยครับ แต่ว่าพูดถึงว่าเนื้อซุมื้อนี้ก็หากินบ่ยากครับ ก็คือสมัยกี้ สมัยกี้ต้องตื่นแต่ พ่อแม่ต้องพากันตื่นแต่เที่ยงคืนครับ ไปหาฆ่างัว ตัวที่ปันพูดกัน พูดละ 100 พูด 50 ตัวที่ได้กัน ก็แจ้งพอดีครับ ตี 5 ก็ได้ครับ แต่ว่าเนื้อก็ในบ้านเฮา ล้มงัวแบบนี้ก็ มันก็สิงามครับ ครับ เห็นไหมครับ งามขนาด นี่ครับ มันสิมีเอ็นติดน้อย เอ็นติดน้อยเฮาก็สิ ส่วนนี้เอ็นเฮาก็สิเฮ็ด นี่ครับ โอ้ ตอนนี้เลย ก้อยซอย ใจจริงก็อยากกินจุแล้วครับแต่ว่า บ่ทันใจครับ เอาเป็นก้อยซอยเลยตอนโคโลกเลย บางหน่อยบางครับ นี่โอ้ แป้ง ตับก็มีนะครับตับนี่ครับตับ เอาแบบตับกระเทือนครับ ตับน้อยๆครับ เอาละตับไปใส่หลายครับเขาจะว่า ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วครับ น้อยเพิ่มสีสันในลาบ ตอนกันหน่อยหลาย คุยหาเคลียร์หาลำบาก นี่ครับ นี่ ครับ นี่ครับ ครับ บรรยากาศดีครับนี่ครับ ฝนตกทั่วประเทศหรือมั้งนี่ แต่ว่าตกคนละเวลาหน่อยครับ จริงเฮ็ดลาบนี่เฮ็ดบดนะครับ ทำเป็นฟักง่ายกว่าครับ ซอยมันต้อง เอาละครับเรียบร้อยครับป้าเอาไปเฮ็ดลาบกันครับ เครื่องเขาก็มีบ่ยากครับนี่ครับ กะ ใบมะกรูดหอมแดง เครื่องปรุงเขาก็มีครับผงชูรส ข้าวคั่ว เกลือ พริกครับ เลือดก็มีนะครับเลือดก็มีครับ เลือดก็เพีย ดีขวดนี่ครับ เริ่มเห็นลาบเลยทีละ ลาบซอยห่างครับ ลงเลือดแล้วลงเลือดอู้ครับ แดงองต้องเลยครับแดงตามสีวันเลยครับ เพียครับนี่ แดงดีขนาดเลย ผงชูรส ผงชูรสกับเกลือครับผม ข้าวคั่ว โอ้ครับแดงครับ พริกป่นโอ้ครับ พริกกับสีแดงมาย่อมหยอกเลยครับพริก เอาละครับนี่ ใบมะกรูดหอมแดงครับโอ้ครับ หอมเลยครับหอมข้าวคั่วครับนี่ข้าวคั่วไม่ไหม้เลยครับ ข้าวคั่วนี่ก็เขาจะว่าอย่าถิ่มเวลามือมันสิบ่หอมครับ เห็นไหมครับโอ้ ลาบซอยห่างครับ ลาบเลือดซอยห่างอยากได้กลมๆก็ต้องลง1 2 3 4 5 6 7โอ้ครับ นี่ครับ หัวครับอย่างนี้ดีกว่าต่อไปก็ยังที่รักเนี่ย
ผักชีไทยชีฝรั่งต้นหอม
ผักชีไทยชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ลูกโดดลงไปแล้วครับนั่นไง โอ้ แม่บ้านยัดใส่ไว้ให้ครับเห็นไหมครับนะครับ พริกกระเรียงครับ รับประกันความเผ็ดครับ ลาบซอยห่างครับเนี่ย โอ้ครับเนี่ยนะครับ โอ้ โอ้ครับเป็นไงเป็นไงครับเป็นไง ฟังเสียงเขียดไปน้ำนะครับ ครับ สะระแหน่จักน้อยถูกความหอมครับ ปั๊บ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ป้าครับ ไปกิน ลาบซอยห่างกันครับ สวัสดีครับดูดีมิสระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผมคลิปนี้เป็นมือวันสบายๆครับสบายน้อยก็ จะมีฝนไปปล่อยลิ้นๆเล็กน้อยครับ มื้อนี้มา เดี๋ยวเรากินมื้อนี้เป็นครับมื้อนี้เรากินเป็น ลาบซอยห่างครับ ซอยห่างครับ ซอยห่างแล้วมาลาบครับเลือดซอยห่างขมๆครับ ขมๆครับอ๋อผักเฮามี ครับหอมผักชีบ้านเฮาเนี่ยครับโหระพา วาซาบิอีสานครับประกาศหินครับ มาครับมากินข้าวครับ เริ่มเลยนะครับเด้อ ข้าวเหนียวขออนุญาตลงข้างล่างนะครับเด้อมันจะปั่นง่าย ครับ ของดีครับของดี ของดีเดี๋ยวเฮียครับ สิ้นแบกกันเด้อไปเลยเนาะโอ้ยขอจะห้ามกันตอนนี้นะครับ โอ้ย ติดคอนะอ้าวครับโอ้ยว่ามันยังครับ ก็ว่างอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับแต่ลืมครับลืม จังน้อยครับพอเป็นกระสาย เอ็มหน่อย ฝารวมกับเอ็มหน่อยฝารวม จอก ครับขออนุญาตว่างข้างล่างเด้อเอ็มหน่อยฝารวมเดี๋ยวมันสิเหี่ยลงข้างล่างแตก จะได้เด้อ แตก ครับ โอ้ครับ ร้อนแรงจริงๆครับร้อนแรงจริงมาครับลุยเลยเฮา โอ้ครับ โอ้ร้อนโคโลเลยเนี่ย โอ้แบบ มันก็แหลกนี่ครับ พริกกะเหรี่ยงครับ รับประกันความเผ็ดครับ ไม่หวานว่า จังได้กินเผ็ดหรอกเอาพริกกะเหรี่ยงมาครับ โอ้ เดือนที่แล้วก็เป็นเดือนแห่งพายุครับแต่มันพายุยังนะจำชื่อบ่ถือครับหลายหายบาหัด น้ำกระท่วมครับสารคามน้ำบ่ต้อง แล้วครับเพราะว่ามันท่วมแล้วครับ อยู่ที่ผมอยู่นี่ก็ เนี่ยครับข้างหลังนี่เป็นน้ำเจียงนี่ครับ น้ำกระท่วมมาแล้วครับ แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำสายใหญ่ เวลามันท่วมมันท่วมวงกว้างครับ ดันขึ้นมาให้หน้าหมดแล้วครับเนี่ยข้างหลังเป็นน้ำแจงนะครับ โอ้ ดูเดือด แห้งจากงานเลี้ยงครับ ถึงได้มาถ่ายคลิป เลี้ยงน้องๆครับไป พาเด็กหน่อยพาน้องๆเขาไปน้องกินครับแม่บ้านก็เลยพากันไปเฮ็ดกับข้าวให้น้องไปกินก็เลย ครับ มีสังสรรค์นิดหน่อยก็เลยแห้งครับ ได้ยินเสียงเขียดบ่ครับ เขียดหลายขนาดครับท่าน มีผาสอนมาลากคนละฟังได้ครับ แต่บางคนเขามาหาเขียดไปตกเบ็ดครับ แต่ว่าถ้าบ้านเฮาเนี่ย เอาเขียดไปแกงเส้นไม้สมครับ คนละอย่าง โอ้ วาซาบิอีสานนี่ สุดยอดเลย กินครั้งแรกก็ส่งเฮียนเรียบหลังๆมาเริ่ม <laughs> บ่เฮียนแล้วคุ้นเคยไหมครับ เอาจังไว้ต้นหอมผมสา โหระพา โอ้ บ่ธรรมดาครับ อีกเรื่อง ข้าวตอนแลงมันห่อนครับ อุ่นใหม่ๆมันห่อน บ่ต้องปั้นหรอกเพิ่นว่าครับ ลาบกับลาบก็ เนี่ยเขาเอิ้นงานฟ้าวครับ ก็ต้องเฮ็ดลาบซอยห่างครับ บ่ต้องฟักหยังครับ ซอยห่าง เอามาลาบเลยครับ ลาบเลือด ขมครับ โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย งานหิวไหมครับ มันเป็นงานหิว ก็เลย กินอยังรวดเร็วเลยครับนะครับ เดี๋ยวจะเกลือเอาทีกระผักครับ กา ขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ครับผม ฝากกดติดตามช่องดูดีมีสาระด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หมู่เห็นว่ามีช่องนี้เฮ็ดรายการแบบนี้ให้เบิ่งคุยเรื่องสนุกสนานคุยเรื่อง ความหลังครับแบบว่าผู้เฒ่าคุยกันครับคือว่าประสบการณ์ผู้ใดมีหยังใดสมัยแต่น้อยๆพ่อแม่เพิ่นพาเฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างเฮาก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับบางคนอาจจะบ่เคยประสบการณ์จังซี่ครับแต่ผมกับประสบการณ์มาถึงชีวิตก็ สิมาเล่าให้ฟัง ว่าพ่อแม่เฮาเคยไปมาจังซี่พาเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาเฮ็ดจังไดมาก็สิมาเล่าให้ฟังครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอปิดเท่านี้ครับสวัสดีครับ